คุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจในการทำวิจัยอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะพาคุณไปดูหัวข้อวิจัยสุดฮิตแห่งปี ที่นักวิชาการทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ รับรองว่าทั้งล้ำทั้งตอบโจทย์อนาคต อันดับแรก หลีกไม่พ้นเรื่องปัญญาประดิษฐ์ แต่ที่มาแรงคือการศึกษาเรื่องจริยธรรมของ เอ ไอ และผลกระทบต่อมนุษย์ เช่น เอ ไอ จะตัดสินใจแทนเราได้แค่ไหน หรือจะมีผลกระทบอะไรต่อความเท่าเทียมในสังคม การพัฒนา เอ ไอ อย่างมีความรับผิดชอบจึงเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องถัดมา พลังงานสะอาด หลายประเทศกำลังเร่งวิจัยแบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานได้นานขึ้น และเทคโนโลยีรีไซเคิลวัสดุ เราจะเห็นโลกที่ยั่งยืนขึ้นได้จากงานวิจัยเหล่านี้ หลังยุคโควิด สิบเก้า สุขภาพจิตกลายเป็นหัวข้อที่ใครๆก็พูดถึง แต่นักวิจัยกำลังนำ เอ ไอ และเทคโนโลยีมาใช้ช่วยประเมินและรักษาสุขภาพจิต เช่น แอปพลิเคชันที่ช่วยลดความเครียดได้ในไม่กี่นาที เทคโนโลยีเหล่านี้กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราดูแลสุขภาพจิตของเรา อย่างไร้ขีดจำกัด อีกหนึ่งประเด็นใหญ่ การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ไม่ใช่แค่การโลกร้อน แต่รวมถึงการออกแบบเมืองอัจฉริยะ และเทคโนโลยีดิจิทัลที่ช่วยให้เราปรับตัวได้ สุดท้าย เรื่องนอกโลก การสำรวจดาวอังคาร การค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก และเทคโนโลยีการเดินทางในอวกาศกำลังเป็นที่ฮือฮา ใครอยากลุยหัวข้อนี้ ต้องรีบเลย มารวมค้นหาคำตอบกับเรา นี่คือห้าเทรนด์วิจัยสุดปังที่กำลังมาแรงในปีนี้ อย่าลืมแชร์ไอเดียนี้ให้เพื่อนๆและคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณสนใจหัวข้อไหนที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า